ตอนนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนในการขูดมะพร้าวอ่อนนะคะ เพื่อที่จะใส่ขนมบ้าบิ่น มะพร้าวก็อ่อนมากเลยนะคะ ก็คงได้เนื้อมะพร้าวไม่เยอะเท่าไหร่สองลูกนะคะที่ใช้ แต่น้ำมะพร้าวหวานมากนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินจะมาทำอะไรเอ่ยนะคะ ก็ เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ลองดูนะคะพอดีว่าอยากกินขนมบ้าบิ่นนะคะ ไม่มีขายนะคะ แถวนี้ก็เลยแบบ เจอสูตรนะคะ ก็เลยอยากจะลองดูไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเป็นการลองครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นกะทิกล่องนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็เครื่องนะคะ สำหรับทำขนมนะคะ ก็เลยแบบเห็นน่ารักดีนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะสองลูก กะทินะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียว นี่เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะสองลูกพอดีอ่อนมากเลยได้แค่นี้นะคะ ใช้เป็น น้ำตาล ทรายแดงนะคะ เป็นน้ำอ้อยนะคะ น้ำอ้อยพอดีว่าหอมดีนะคะ ชอบ ต่อไปนะคะก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ แป้งข้าวเหนียว กะทินะคะ กะทิ แล้วก็เกลือ น้ำตาล น้ำอ้อยนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่นะคะขาดไม่ได้ก็คือเครื่องทำขนมนะคะ แล้วแต่ว่าสะดวกใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการลองทำขนมครั้งแรกเลยนะคะสำหรับขนมบ้าบิ่น ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่นะคะก็ใส่เกลือลงไปแล้วน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณสี่ช้อนกาแฟนะคะ แล้วก็ น้ำตาลน้ำอ้อยนะคะคลุกเคล้ากันไปนะคะ ใส่แป้งลงไปนะคะ หนึ่งถ้วย เดาเอานะคะ นี่คือเดานะคะ verb to เดา คนกันก่อนแล้วกันเนาะ คนกันก่อน คนไปก่อน เทน้ำกะทิลงไปนะคะ นะคะใส่น้ำมะพร้าวลงไป เดาปริมาณเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง คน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 ไปนะคะ ก็กวนน้ำน้ำตาลลงไปนะคะให้ละลาย ตอนนี้นะคะก็ ใช้ถุงมือเลยนะคะ แล้วก็ทำให้แป้งเนียนๆนะคะ พยายาม พอดี เป็นการทดลองนะคะ ไม่ใช่แม่ค้า <laughs> อ่ะต่อไปขั้นตอนใส่เนื้อมะพร้าวนะคะ นี่ใส่ลงไปนะคะ มะพร้าวอ่อน เหลวมากเลย ใช้ได้ไม่ได้ต้องมาลองดู <laughs> ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ ทดลองก่อนนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่านะคะ แป้งมันเหลวเกินไปหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ ก็ไม่รู้นะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า ด้วยความที่อยากกินขนมบ้าบิ่นมากนะคะ ด้วยความอยากกินขนมบ้าบิ่นมาก ไม่มีขายนะคะแถวนี้ ก็เลยลองทำดูนะคะ หาข้อมูลใน Google ใน YouTube นะคะ แต่ดูเหมือนจะเหลวเกินไป ถ้าเหลวเกินไปเดี๋ยวผสมแป้งเพิ่มนะคะ ลองดูก่อนเนาะ ตอนนี้นะคะก็ลองพลิกมาแล้วได้หนึ่งอันแล้วนะคะ ต่อไปลองอีกอันนะคะ อุ้ยขนมครกบ้าบิน <laughs> อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ทำครั้งแรก เอ้ย เอ้ย คือที่พลิกเพราะว่ากลัวไหม้นะคะ อุ้ยเหลือเชื่อว่าทำครั้งแรกก็สำเร็จ บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมาก นี่ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ บ้าบิ่นนะคะ ลองครั้งแรกนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อกี้แอบชิมชิ้นส่วนแป้งไปนิดนึงนะคะ บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เดี๋ยวเรามาชิมกัน นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาขนมบ้าบิ่นที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้หนูทดลองยามาทดลองชิมให้เราก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้หนูทดลองยามาชิมให้เราก่อนเป่ากันหน้าร้อน อ้าว คำแรกและครั้งแรกของแม่ที่ทำขนมบ้าบิ่นและเป็นคำแรกที่ภูชิม
อร่อย
อร่อยจริงเหรอ เหมือนร้านไหม ไม่เหมือน แต่อร่อย มันเป็นยังไง แป้งเหนียว แป้งแข็ง แป้งอ่อน แป้งนิ่มกว่าร้าน แตกต่างกับร้านยังไง สูตรแม่กับสูตรร้านยังไงก็ไม่เหมือนกัน เพราะแม่มั่ว แต่อร่อยใช่ไหม เป็นไงภู โอเคปะ
เหมือนกิน
ก็อร่อยนะคะท่านผู้ชม ลองชิมดูแล้วนะคะ ลองชิมดูแล้ว ก็ได้ feel คล้ายๆว่ากินบ้าบิ่นเนี่ยแหละค่ะ อาจจะไม่ feel ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาขนมบ้าบิ่นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ สรุปแล้วผ่านนะคะ รสชาติ เหลือแค่มะพร้าวน้อยเกินไปหน่อย เพราะว่ามะพร้าวอ่อนเกินไปสองลูกนะคะ อ่อนเกินก็เลยแบบดูน้อยนะคะ นี่หน้าตาของบ้าบินนะคะ <laughs> ก็อร่อยดีนะคะ เสียดายที่มะพร้าวอ่อนน้อยไปนิดนึง นี่ก็หน้าตาบ้าบินนะคะ ตามสภาพ หน้าตาไม่สวยแต่อร่อยนะคะ อ่ะ แสดงว่าผ่านนะคะ ชิมแล้วครั้งแรกรู้สึกเป็นไงบ้างคะ คุณภู
อร่อยมาก
อร่อยมาก
เหมือนกิน ข้าวเหนียวมะม่วงเลย
มันใช่ไหมภูนี่มันขนมบ้าบิน <laughs> กินบ้าบินจะบอกเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลย
เหมือนจริง
จริงเหรอ อ่ะอีกคำดิ ว่าใช่ข้าวเหนียวทุเรียนเปล่า เราแสดงกันสดๆกินกันให้ดูสดๆเลยนะ เสี่ยง รู้ว่าเสี่ยง <laughs> แต่ฉันก็ต้องขอลอง อร่อยจริงไหมภู ทำหน้าแบบอร่อยกว่านี้ได้ไหม <laughs>